สวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านก็ได้นะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นเกม Dead by Daylight นะครับ กับฆาตกร The Wraith นะครับผม ฆาตกร The Wraith วันนี้ผมจะเล่นเป็นสายวิ่งไวนะครับ นี่นะครับ ก็ใช้ add-on เอ้ย ไม่ใช่ดิ เออ add-on อะไรถูกละ add-on ลมพายุสองอันนี้นะครับ จริงๆ add-on อีกช่องหนึ่งอะต้องใช้เป็น add-on ลมพายุเขียวนะครับ อันนี้นะครับ เนี่ยอันนั้นอันนั้นเลย ส่วน offering หรือเครื่องเส้นที่ผมเอาไปเป็นโมลิแดงนะครับ อยากอยากโมลิคนบ้าง อ่ะ perk ผมเอาไปก็ประมาณนี้นะครับ มี No One มีอะไรเนี่ย ปั่นเครื่องเสร็จแล้วมันจะเห็นผู้รอดชีวิตนะครับ แล้วก็มี Light Lightborn เพราะว่า The Wraith แพ้ไฟฉายนะครับผม เอามากันไว้ อันนี้ก็เอามาเฉยๆครับ จริงๆ อีกอันนึงจะเอาอะไรมาก็ได้นะ แต่ผมเอาอันนี้มา ไม้อ่อนข้อ โอเค เราไปเล่นกันเลยนะครับผม ไป
A few moments later.
โอเคครับ หาห้องเจอสักที แม่งหาห้องโคตรนานเลยแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเขาเอาอะไรมาบ้างลองดูเขาหน่อยเอ้ยแป๊บหนึ่งผมไปอ๋อเขาเอาอะไรมาบ้าง เขาไม่เอาอะไรไปเลยนะ เออ เออ เอาโมลี่ไปเนี่ยแหละ หรือว่าจะเป็นอย่างอื่น เออ เอาโมลี่เนี่ยแหละ ไป หาห้องแม่งโคตรนานเลยครับ สาม สี่นาทีกว่านะ ตอนนี้ผมก็แรงสิบหกนะครับผม ไม่เขาไม่เอาอะไรมาเลย เขาเอาอะไรมาบ้างเนี่ย เขาไม่เอาอะไรมาเลยนะ ว่างเปล่า คือผมต้องขอบอกเลยนะว่า The Wraith ใส่วิ่งไวนี่คือแม่งวิ่งโคตรไวนะครับไวมากเลยนะ แต่ถ้าใส่ add-on อีกอันหนึ่งเป็น add-on ลมพายุสีเขียวอะมันจะวิ่งไวกว่า add-on ที่ผมใส่อีกนะ วิ่งไวอยู่ก็ระดับหนึ่งนะ แต่ผมไม่มีไง ใช้หมดแล้ว ก็เลยต้องใส่ add-on เหลืองมาครับ โอเค เข้าเกม หวังว่าจะไม่มีใครหลุดนะ ไม่มี โอเค เฮ้ยเฮ้ยมีคนปั่นละ หนึ่งทีครับหนึ่งที คิดว่าจะคิดว่ามึงจะ กูจะพูดเลยว่าลืมละ ยัดไม้ไหมยัดไม้ไหม เอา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  เอา ยังไงนะครับทีนี้ โดนไปแล้วครับหนึ่งคน นี่ครับวิ่งโคตรไวเลยครับ มีคนมาช่วยไหมเนาะ อ่ามึงบังอาจมาช่วย เดี๋ยวเดี๋ยวยัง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  คิดว่าเนี่ยวิ่งโคตรเร็วเลยครับ อุ้ย ตก ลืมมองไม้ ไปไหนแล้วเอ่ย ทางนี้ไหม มีคนปั่นไหม ไม่มีเนาะ เสร็จแล้วหนึ่งเครื่อง นี่นะครับ อยู่ตรงไหนเนาะอยู่ข้างบน เห็นไปตรงนู้นคนหนึ่งอะ เอ๊ะมันอยู่ไหนวะ อ๋อเจอละ ดูดิ หนึ่งทีครับผม จุ๊บชึบ ตักไว้เลยนะครับ อืม ไม่มี perk ตายยากใช่ไหม มานี้ โอ้โหขยันปั่นเว้ย เครื่องนี้ครับเครื่องนี้ อ๋ออยู่นี่ อยากจะโมลิคนจังเลย เอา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 โลกโลกโลก อืม คนนี้ อ๋อ ยังไม่ได้แขวนนะ กะจะโมริสักหน่อย อันนี้ อันนี้ ไปครับ ไปหาคนต่อเลยนะครับ ทำอะไรของมึง น่าจะโมริได้เลยนะครับคนนี้ เออใช่ครับ คนที่โดนแขวน มาโมริแม่งเลย ฆ่ามันเลยครับ ปึ๊บ โอ้อยู่นี่เลย ไอ้ห่า ดักเขาเลยครับ ไปไหนแล้ววะ อ๋อ อยู่นี่ ไปไหนไรน้อง อืม เป็นหนึ่งเป็นหนึ่ง เอ็งเอ็งคิดว่าเอ็งจะหนีรอดเหรอฮะ มานี่มานี่ เอาห้องวีอยู่นี่ครับ มาจับลงห้องวีเลย เฮ้ย คนนี้โมลิได้เลยนี่ แต่ ยังไม่โมลิแล้วกัน ผมมาจับลงห้องวี เอาเอาแต้มแขวนหน่อยไหม เดี๋ยวผมไม่โมลิแล้วกัน อยู่นี่ครับ อยู่นี่ครับ ใครครับ อ่า ลุงบิน ลุงบิน เดี๋ยว เอาไม้ก่อน เดี๋ยวเขาจู ลุงบินอยู่ไหน อ่าไปแล้วครับหนึ่งคน เฮ้ยผมเห็นอยู่แถวๆนี้นะ ตาฝาดไปเองหรือเปล่าวะ อยู่ไหนจ้าอยู่ไหน ปั่นอยู่หรือเปล่า ไม่ได้ปั่น อ๋อเจอแล้วครับเจอแล้วจะถอนจะถอนโทเทมกูเหรอ มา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  โอ้ยเหมือนเหมือนมึงเนียนอะเอา เอาลุงบินก่อน ลุงบินยังไม่ได้แขวนนะครับ เออ เอาอยู่เอาอยู่ดีอยู่นี่ อีกคนนึงเป็นใครอะ เนียปะเนีย ไม่ใช่เนียหรือเมกวะ จุบชื่อ แต่อ่าคุณกล้าดียังไง ไล่ไล่มันต่อเลยแล้วกันครับ เนียหรือเมกวะจำไม่ได้ละ อุ้ย เมาส์คลิกไม่ติด อ่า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  อะไรทำอะไร ฆ่าแม่งเลยครับ อ้าวมีลุกเอง ลุงบินมีลุกเอง อ๋ออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ครับ โอ้โหตีไม่โดน นี่นะครับผลดีของการเอา perk ไม้อ่อนข้อมา ผมไม่โมลิแล้วกัน ผมจะจับลุงบินไปแขวน เอาไปเอาไปโมลิหน้าประตูดีกว่า อ่าอ่าปล่อยปล่อยเขาหลุดไปก่อนครับ อ่าอ่าอ่าไปเลยครับไปเลยครับอะไรของมึงฮะ ทำอะไร ฮะ เอ๊ะจะโมลิดีไหมเนาะ ว่า ว่าไงลุงบิน โมลิเลยดีกว่า มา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  ปับปับ ตายนะครับผม จบแล้วครับ เดี๋ยวดูแต้มหน่อยนะครับผม โอเค โหแต้มต้องสองหมื่นห้าเนี่ย โอ้โห คนนี้แต้มห้าพัน โอ้ดู perk เขาสิ perk แมว perk คนนี้ใช้ได้นะเนี่ย โอเค พิมพ์ไปก่อน จี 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 โอเค ก็สำหรับคลิปนี้เป็นยังไงกันบ้างครับ ขอบคุณมากนะครับที่รับชมนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ที่ช่องผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ